Facelock จมูกแล้วก็ตา ตอนนี้พี่อยู่ออสเตรเลีย
อ่า
แล้วก็บินมาทำ
มาทำโหงวเฮ้งก็ได้มาเป็นอย่างนี้แผล
หน่อยได้ไหม
ดีขึ้นเยอะค่ะ
แผลตาอ่ะหลับตาให้ดูหน่อย อ่ะลืมตาครับ
โอ้เนียนกิ๊บ
ภูมิใจดีใจถูกใจ ตอนแรกพี่ก็บอกคุณหมอว่าหน้าไม่ต้องเปลี่ยนมากแต่ออกมาแล้วคือมันเปลี่ยนแปลงอะแต่มาดูไม่เวอร์ไงไม่โอเวอร์ก็ถูกใจทั้งหมดเลย ราคาก็ถูกใจตอนแรกพี่ไม่มีความมั่นใจ แต่พอเข้ามาพี่เห็นระบบงาน พี่เห็นคุณหมอทุกท่าน อาจารย์หมอทีมแพทย์ทุกคนน่ารักมากพูดจาเป็นกันเองอาจจะรอนิดนึงแต่พี่เข้าใจว่าเพราะว่าลูกค้าค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
ไม่ใช่ค่อนข้างเนาะเยอะ
เยอะมาก
เยอะมากเยอะมากนั่นละ
<laughs> ต้องจอง
เราต้องรอค่ะ
อ่าครับครับ
พี่กุ้ง
อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
45
45
ค่ะ
จริงหรือเปล่า
เรื่องจริง
<laughs> ทำอะไรกับที่ธีรพรไปมั่งครับ
ทำ facelock จมูกแล้วก็ตา
กี่วันแล้วครับ
20 วันเอ้ย no no ไม่ใช่2 เดือน
2 เดือน
สองเดือน
ขอโทษพี่อยู่ ตอนนี้พี่อยู่ออสเตรเลีย
อ่า
แล้วก็บินมาทำ
บินมาทำ เพราะว่าพี่กุ้งอ่ะดูใน
โอ้
YouTube มาประมาณ2 ปีเกือบเกือบ3 ปีแต่ว่าคนไม่เคยทำศัลยกรรม
ครับ ครับ
ก็เลยไม่มีจมูกเนี่ยแหละ ก็เลยอยากทำจมูก
อืม
แต่บอกคุณหมอว่า ขอแค่นิดเดียวแค่ช่วงสันจมูก เพราะว่าไม่อยากเปลี่ยนหน้ารูปเยอะไง
อืม
คุณหมอก็เลยบอกว่าโอเคงั้นก็ทำแบบเหมือนทำโหงวเฮ้ง
ครับ
ไม่ได้ทำโด่งมันแบบสวยเหมือนพวกดารา ก็ได้มาเป็นอย่างนี้
อืม
เสร็จแล้วก็คุณหมอว่าต้องทำ facelock ด้วยเพราะว่าหนังตามันตกมาก
อ๋อ
มันก็ต้องคู่กันหมดเพราะว่าพระเอกมาแต่ไม่มีนางเอก <laughs> ก็เลยได้อันนี้มาอีกสองอย่าง
อ่า อันเดี๋ยวผมขอดูจมูกหน่อยข้างๆหันด้านข้างหน่อยครับ อ๋อ
อันนี้คือไขมันบวกเนื้อเยื่อเทียมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าคือเราเป็นคนเลือกหรือคุณหมอเลือกให้ฮะ
คุณหมอบอกข้อดีข้อดีแล้วก็ข้อเสีย
แนะนำ
แต่ข้อดีมากกว่าก็เลย เลือกเนื้อเยื่อเทียม
อ่า
เพราะว่า กลัวเพราะว่าซิลิโคนมันเหมือนกับว่าไม่ใช่ของเราเนาะ
อืมครับ
ก็เลยเอาแบบนี้มันจะดูธรรมชาติมากกว่า
เดี๋ยวพี่พูดดังกว่านี้นิดนึง
อ่าแล้วแผลเป็นยังไงบ้างดึงหน้าขอดูหน่อยได้ไหม
แผล ดีขึ้นเยอะค่ะ
อ๋อ
ก็นี่พี่กุ้งก็โดนแดดค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าเจอแดดค่อนข้างเยอะแต่ข้างนี้จะเป็นรอยอยู่นิดนึงแต่คิดว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะจางอะ
อืมครับ
แต่มันก็โอเคนะ2 เดือน เพราะว่าพี่กุ้งดูแลตัวเองไม่ค่อยดีด้วยยอมรับ แต่ก็ยังโอเคอยู่
อืมตาตอนแรกมันจะเป็นยังไงสามชั้นอะเป็นหลายๆชั้น
แล้วก็ เขาเรียกว่าตาสามชั้นเนาะมันตกอะ <laughs> มันตกจนตาสามชั้นมันเหี่ยวไง
อืม อ๋อครับ
ก็เลยคุณหมอก็เลยทำออกมาแบบนี้ก็โอเคเลยพี่ก็ชอบชอบมากถูกใจค่ะคุณหมอขันติ
อืมแผลเป็นไงบ้างครับแผลตาอ่ะหลับตาให้ดูหน่อย
อืม
อ่ะลืมตาครับ
โอ้เนียนกิ๊บ
อืม
อ๋อ แล้วเดี๋ยว
ส่วนจมูกคุณหมอหวานนะ
ครับ อ๋อคือคนละท่านกันหมดเลย
คนละท่านค่ะ
ดึงหน้าเหรอครับ
ดึงหน้า พี่กุ้งไม่แน่ใจว่าคุณหมอไหน
แต่ก็อีกท่านหนึ่ง
แต่ว่าคุณหมอชลธิศอยู่ด้วยเพราะว่าใช่
อืม
อาจารย์ชยศ
อาจารย์หมอชลใช่ไหม
ใช่ไหม
หรือ
คนแก่ๆใช่ไหมพี่ที่ดึงหน้า
จำไม่ได้ค่ะว่าตอนวางยาสลบนี่คือไม่เห็นหน้าคุณหมอเลยมารู้ตอนหลังว่าจมูกคุณหมอหวานแล้วส่วนอันนี้ไม่แน่ใจ
อืม อ่าครับแล้วเป็นไงบ้างเราผลลัพธ์ที่เราได้มาเนี่ย
อ๋อ
ภูมิใจดีใจแล้วก็ ถูกใจ
อืมถูกใจ
ถูกใจเพราะว่าหน้า
โค
ตอนแรกพี่ก็บอกคุณหมอว่าหน้าไม่ต้องเปลี่ยนมากคือแบบแต่ออกมาแล้วคือผลลัพธ์คือมัน จากหน้าเดิมกับหน้าจริงกับแต่ปัจจุบันนี่คือมันเปลี่ยนเนาะ
อืม
มันเปลี่ยนแปลงอะแต่มันดูไม่เวอร์ไงไม่โอเวอร์
ความครับ ชอบคือชอบ
ชอบ
ครับ
เพราะว่าตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะออกมาขนาดนี้
อืม
คิดแค่ว่าอาจจะดีขึ้นนิดนึงแต่พี่ว่าพี่ชอบ ก็ถูกใจทั้งหมดเลย
คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน เกินเกินที่เราคาดไว้
ถูกต้องค่ะคือตอนแรกเราไม่ได้คาดว่าเราจะทำอย่างนี้ไง
อืมครับ
แต่พอออกมาโอเคทุกอย่างคุณหมอจัดการให้เป็นระบบให้หมดเลย
อืม
แล้วก็ราคาก็ถูกใจ
อ่าความคุ้มค่าเป็นยังไงบ้าง กับผลลัพธ์ที่เราได้มา
เรา คือจากที่เราเห็นตัวอย่างหลายๆคนที่เขา มีเคสในการทำศัลยกรรมแล้วค่อนข้างเฟลใช่ไหม
ครับ
แต่อันนี้คือแบบพี่ไม่มีผลข้างเคียงใดทั้งสิ้นแล้วก็คือไม่ว่าจะการเสียเวลาการสูญเสียเงินทุกอย่างพี่ก็เลยคิดว่ามันโอเคพี่พอใจในตรงนี้
อืม
100
หนึ่งร้อย
ค่ะ ให้100ค่ะ
100%
100%ค่ะ
ฝากถึงคนที่ แบบอยากจะทำหรือกลัวกังวลเงี้ยครับ
พี่ ตัวของพี่เองพี่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาอยู่ทีมแพทย์ในหมอ ในมือทีมแพทย์ที่นี่พี่ว่าไม่ต้องกังวลแล้วเพราะว่าทุกท่านเท่าที่พี่ตอนแรกพี่ไม่มีความมั่นใจ ก็เลยเลือกแต่อาจารย์หมอชลธิศใช่ไหมแต่พอเข้ามาพี่เห็นระบบงานพี่เห็นคุณหมอทุกท่านเป็นระบบ
อ่าครับ
เป็นระบบของทีมงานที่นี่
ทีมแพทย์
ไม่ว่าจะเป็นคือทุกอย่างอะค่ะไม่ว่าจะแอดมินตั้งแต่แอดมินที่เขาตอบงานให้พี่
ครับ ครับ
แล้วก็ขอให้เครดิตน้องนิดคนที่ดูแลพี่หลังผ่าตัด
ครับ เป็นไงบ้างครับ
น้องนิดน่ารักมาก
อืม
แล้วก็อาจารย์หมอทีมแพทย์ทุกคนน่ารักมากพูดจาเป็นกันเองแล้วก็คือทำทุกอย่างให้มันราบรื่น
อืม
อาจจะรอนิดนึงแต่พี่เข้าใจว่าเพราะว่าลูกค้าค่อนข้างเยอะ
อืม
ไม่ใช่ค่อนข้างเนาะเยอะ
เยอะมาก
เยอะมากเยอะมากนั่นละ
<laughs> ต้องจอง
เราต้องรอค่ะ
อ่าครับ
ค่ะมาถึงจุดนี้แล้ว
<laughs> ถ้าอยากสวยรอนิดนึง
โอเคค่ะ
อ่า
ภูมิใจแล้วก็ดีใจที่แบบตัดสินใจถูกที่มาที่ธีรพรคลินิก
ตรงนี้ขออีกข้างหนึ่งครับ แผลมันตรงไหนตรงนี้อ่ะ
เนี่ยค่ะ
โอเค อ่ามองตรงหน่อยครับ โอเคหลับตาหน่อยครับลืมตาครับ ลืมตาครับลืมตาครับโอเค